สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบียร์จะมาพูดถึงเรื่องที่น่าจะเป็นความกังวลใจของใครหลายคนค่ะที่อยากที่จะเข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะนั่นก็คือเรื่องที่หลายคนสงสัยกันเยอะมากๆว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมันมีต้นทุนอะไรบ้างนะคะในการเริ่มต้นอาชีพในวันแรกค่ะไม่มีประสบการณ์ในอาชีพนะคะไม่มีทุนทรัพย์ในตอนเริ่มต้นจะสามารถทำอาชีพนี้ได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันค่ะว่าอาชีพนี้เนี่ยมีต้นทุนอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวบ้างค่ะข้อแรกค่ะเรื่องของใจค่ะต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดนะคะในการทำอาชีพนี้ค่ะการที่จะเริ่มต้นนะคะในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยนอกจากการได้มาซึ่งใบอนุญาตนะคะตั้งแต่การสอบใบอนุญาตจนถึงขั้นการขึ้นทะเบียนนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่500บาทก็จริงค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ไม่แพงเลยค่ะแต่ว่าต้นทุนที่แท้จริงนะคะนั่นก็คือใจของเราค่ะเพราะว่าหลังจากที่เรามีรหัสตัวแทนแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องเจอในแต่ละวันค่ะก็คือการถูกปฏิเสธจากลูกค้าโทรไปไม่รับไลน์ไม่อ่านอ่านแล้วไม่ตอบส่วนใหญ่แชทหนักขวานะคะหรือว่านัดแล้วก็ถูกเลื่อนนัดค่ะบางทีลูกค้าปิดได้แล้วนะคะแต่มาเปลี่ยนใจภายหลังด้วยหรืองานบริการนะคะบางครั้งเนี่ยก็มีเคสที่ไม่สามารถแฟกเคลมหน้างานได้นะคะเราต้องช่วยหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าค่ะต้องรับแรงกดดันจากหลายฝ่ายทางลูกค้านะคะกระบวนการในการทำงาน after service รวมถึงความคาดหวังของตัวเองในอาชีพนี้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะมันเลยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ใจล้วนๆค่ะแต่ว่าหัวใจของเรานะคะจะถูกฝึกไปเรื่อยๆค่ะจากความเสียใจในวันแรกนะคะความผิดหวังต่างๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นความสำเร็จเล็กๆในระหว่างทางค่ะสะสมไปเรื่อยๆจนในวันนึงค่ะเราจะรู้ว่าจิตใจของเราเนี่ยอยู่ดีๆมันก็แข็งแรงขึ้นมาแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ค่ะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคะหลายคนที่เข้ามาในอาชีพนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่โตขึ้นมากในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีค่ะดังนั้นหัวใจถือเป็นต้นทุนสำคัญในอาชีพนี้ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นได้ในอนาคตค่ะข้อ2ค่ะเวลาค่ะซึ่งเป็นต้นทุนที่จำเป็นที่สุดโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะบางคนนะคะอาจจะคิดว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยสามารถทำงานพาร์ทไทม์ในตอนเริ่มต้นก็ได้นี่ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้อง full time เลยนะคะซึ่งเบียร์คนนึงค่ะก็เคยคิดแบบนั้นค่ะและในตอนนี้นะคะบางค่ายเนี่ยเขาก็ได้ออกแคมเปญนะคะในการที่จะ recruit คนที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะเข้ามาเป็นตัวแทนด้วยคำกล่าวที่ว่าเป็นตัวแทนแบบพาร์ทไทม์นะคะก็สามารถที่จะทำงานสร้างรายได้ได้แต่ถ้าเราต้องการให้มันเนี่ยเป็นอาชีพจริงๆนะคะอยากให้สามารถที่จะเปลี่ยนอนาคตของตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวของเราได้จริงๆเนี่ยหรือว่าเราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้รับบริการนะคะที่ดีจากตัวแทนมืออาชีพอย่างแท้จริงเนี่ยในช่วงเริ่มต้นนะคะยังไงเนี่ยเบียร์ก็การันตีว่าเราจะต้องทุ่มเทเวลาอย่างหนักค่ะเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะเราต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างมากมายค่ะเพื่อให้ มีเวลานะคะมาศึกษากับอาชีพนี้อย่างจริงจังค่ะ เพราะในตอนเริ่มต้นของอาชีพนะคะ เราจะต้องเรียนรู้หนักมากๆเลย ทั้งในเรื่องของความรู้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ ประกันมีแบบไหนบ้างนะคะ แต่ละแบบใช้ทำอะไรบ้าง หรือว่าการใช้เครื่องมือของบริษัทนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะใช้ iPad ในการขายนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ หรือว่าเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ ทักษะการขายต่างๆค่ะ จนถึงการตอบข้อโต้แย้งของลูกค้านะคะ แล้วก็การที่จะต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมกับทีมงานนะคะ ในสำนักงาน เพื่อที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรค่ะ แล้วก็ได้รับการกระตุ้นนะคะ ได้ยินแรงบันดาลใจนะคะ จากเพื่อนๆในอาชีพนะคะ จากรุ่นพี่เอามาปรับใช้ในงานของเราค่ะ รวมถึงการบริการหลังการขายด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลามีการทำเคลมต่างๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องมีเวลาที่จะสามารถไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ช่วยเหลือลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และเบียร์เข้าใจว่าเวลาของแต่ละคนเนี่ยมีต้นทุนเสมอค่ะ บางคนนะคะเป็นคุณแม่ที่เพิ่งมีลูกนะคะ แล้วก็เข้ามาสู่ในอาชีพนี้เนี่ย เราจะต้องหาคนที่เราจะฝากลูกเอาไว้ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีเวลาออกมาเรียนรู้นะคะ หรือว่าคนที่มีภาระต่างๆในครอบครัวเยอะค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัว ไม่สามารถที่จะทิ้งงานประจำแล้วก็มาเริ่มต้นเป็นตัวแทนประกันชีวิตแบบ full time ได้ตั้งแต่วันแรกเนี่ย อันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเหนื่อยมากๆนะคะในการจัดสรรเวลาในช่วงแรกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แล้วก็มันมีราคาที่เราต้องแลกมาค่ะ ซึ่งเบียร์เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเวลาค่ะจึงถือเป็นต้นทุนสำคัญนะคะที่เราจะต้องแลกมาเพื่อให้ได้มาซึ่งการเริ่มต้นในอาชีพนี้นะคะ ได้อย่างคล่องตัวค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ connection ค่ะ ต้นทุนที่สร้างได้แม้ไม่ได้เกิดมามีพร้อมกันทุกคนค่ะ ใจเย็นก่อนนะคะ บางคนเนี่ยแค่ได้ยินคำว่าต้องมี connection เนี่ยก็จิตตกไปเล็กน้อยแล้ว บางคนนะคะบอกว่าพี่หนูไม่มี connection เลยนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย มิหนำซ้ำบางคนเนี่ยไม่ชอบเข้าสังคมอีกด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า connection ในอาชีพนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการที่เราต้องมีเพื่อนเยอะนะคะ ในตอนเริ่มต้นที่เข้ามา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใจที่อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ขนาดไหนค่ะ หลายครั้งค่ะที่เราอาจจะต้องฝืนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่ชอบในวันข้างหน้าค่ะ มีคนมากมายนะคะที่เข้ามาแบบไม่มีเพื่อนไม่มี connection เลย แต่ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขาใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นประโยชน์ค่ะ เช่นเพื่อนเก่าสมัยมหาลัยนะคะ รวมถึงเพื่อนประถมมัธยม รุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันจากบริษัทเก่า ลูกค้าเก่าหรือว่าซัพพลายเออร์เก่าที่เราเคยดูแลนะคะ ลูกค้ารายแรกๆเนี่ยที่ใช้บริการเราแล้วประทับใจนะคะ ก็จะมีการซื้อซ้ำแล้วก็แนะนำบอกต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ หรือว่าการเข้ากลุ่มกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เรามีความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้เงินทุนมาก แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเรามากนักค่ะ ก็สามารถทำให้เรารู้จักคนได้มากขึ้น หรือว่าการทำคอนเทนต์ออนไลน์ให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยนั่งไลฟ์ทำคอนเทนต์อยู่บ้าน แต่ว่าทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยก็สามารถที่จะมีฐานแฟนคลับของตัวเองได้ค่ะ หรือแม้แต่การขอ referral จากลูกค้าที่เราดูแลดีนะคะ มีลูกค้าหลายคนค่ะที่เป็นศูนย์อิทธิพลให้กับเรา แนะนำลูกค้าที่มีศักยภาพมาให้เราได้ต่อยอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง connection ที่ดีเนี่ยอาจเริ่มต้นด้วยจำนวนคนเพียงไม่กี่คนที่เรารู้จักก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีความตั้งใจในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่ในการเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญค่ะที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เงินสำรองค่ะ ต้นทุนที่ช่วยให้เราลดความกังวลใจในอาชีพได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาชีพนี้นะคะ ไม่ได้ใช้เงินลงทุนเยอะในตอนเริ่มต้น แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเงินสำรองค่ะ เพราะช่วงแรกของอาชีพบางคนขายได้เร็วนะคะ แต่หลายคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการสร้างทักษะ แล้วก็สร้างความเชื่อใจจากลูกค้าค่ะ เบียร์แนะนำว่าเราควรมีเงินสำรองอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่กดดันตัวเองมากเกินไป จะได้มีกำลังใจในการโฟกัสการพัฒนาตัวเองค่ะ อีกทั้งค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาจรรยาบรรณในวิชาชีพได้นะคะ ไม่ได้ไล่ปิดเคสแบบผิดวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ มีพื้นที่ให้ตัวเองเนี่ยได้ upskill แบบไม่ต้องเครียดเรื่องเงินค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะ บางคนเนี่ยมาเดือนแรกก็สามารถสร้างรายได้มากกว่างานประจำที่ทำทั้งปี บางคนเนี่ยไม่เคยได้จับเงินแสนเลยก็ได้จับเงินแสนครั้งแรกที่นี่ค่ะ บางคนนะคะก็อาจต้องใช้เวลา 3 เดือน บางก็ 6 เดือน หรือว่าบางก็ 1 ปีกว่าจะเริ่มจับทิศทางนะคะ จับจังหวะแนวทางการขายของตัวเองได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เงินสำรองเนี่ยจึงถือเป็นต้นทุนของความสบายใจที่จะพาให้เราเนี่ยผ่านช่วงแรกไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ และนี่ก็คือ 4 ต้นทุนสำคัญนะคะของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ อาชีพที่ต้นทุนทางการเงินอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่าต้นทุนทางใจเวลาความสัมพันธ์ แล้วก็safe zone ในชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องแลกมากับการเติบโตในเส้นทางนี้ค่ะ ถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตแบบไร้ขีดจำกัดเนี่ยอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนมาแล้วมากมายค่ะสำหรับใครที่สนใจอาชีพนี้นะคะ สามารถที่จะทัก inbox นะคะ หรือว่า @official line ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะ เบียร์ก็จะมีอีเวนต์เล็กๆนะคะ ที่ชื่อว่า Coffee Talk สำหรับผู้ที่สนใจอาชีพนี้นะคะ ให้มาเจอกับเบียร์ได้นะคะ แล้วก็ร่วมรับฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่ FA ในอาชีพของบริษัท AIA ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เบียร์ อชิรญา FA Diary Financial Advisor Stylist ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ